เกิดแล้วพันชาติ ก็สิตายพันชาติโอ้ยเมื่อวานกันคิดในใจ
<laughs> ครับ
เบิ่งอายุเทวดาเกิดในสวรรค์แล้วพันชาติ
ครับ
ก็สิตายอีกพันชาติ
ครับ
เบิ่งอายุของพรหมโลกแล้วก็ เกิดพันชาติก็สิตายพันชาติโอ้ยบ่ขี้ข้านเกิดบ่สิอยู่
<laughs> สาธุ
โลกพระนิพพานนี่ พระพุทธเจ้าทั้งหลายว่าบ่เกิดบ่เจ็บ บ่ตายพะนะ มันสิเป็นแต่ดีแหละบ่เกิดแก่เจ็บตายโลกพระนิพพาน อยู่คือเก่า
ครับ
มีแต่ความสุขพะนะ
ครับ
มีแต่ความปิติ อิ่มอกอิ่มใจอยู่บ่เศร้า
สาธ
พ่อพุทธเจ้าทั้งหลายเพิ่นอยากไปสู่โลกพระนิพพาน
ุ ครับ
ศาสตราพญาติก็เกาะ กะสิบ่เกาะเกี่ยวเพิ่นไปอีกพะนะ
สาธ
โอุ้นิพพานังปรมังสุขขัง
สาธุ
พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งพะนะโอ้ ไปถามพระริยเจ้าทั้งหลายเกิดมังนั่นมังนี่ก็บ่มี เหตุนั้นมันคอยทำบุญทีละเล็กละน้อย อันหลวงพี่วิไสจับให้เพิ่นนะ นิ้วหันมีแต่ของดีพะนะ
สาธุ